คุณแคทลีน คุณเป็นคนสุดท้ายที่คุยกับเขาเมื่อคืนใช่ไหมครับ
ใช่ เขาเรียกฉันไปคุยเรื่องต้นฉบับเล่มใหม่
ต้นฉบับเล่มสุดท้ายหายไปจากห้องทำงานครับ
แต่สุดท้ายเขากลับพูดว่า คุณไม่มีสิทธิ์แตะต้องมันอีกต่อไป
พบไฟล์หนึ่งถูกลบเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนเสียชีวิต ชื่อไฟล์ truth version final.docx ถ้าเธอไม่อยากให้โลกได้รู้ เธอก็ต้องแน่ใจว่าเขาไม่มีวันพูดมันออกมาได้อีก ไฟล์นี้ถูกลบในช่วงเวลาประมาณ 19:25 ก่อนพบศพแค่ไม่กี่นาที
คุณแคเธอรีน คุณอยู่ที่ไหนในเวลานั้น
ฉันกลับมาที่ห้องรับแขกคนเดียว
หากฉันตาย ความจริงอยู่ในมือคนที่เคยเขียนร่วมกับฉัน
ความลับในต้นฉบับหรือความลับในใจ อะไรที่ทำให้ต้องลงมือ คุณแคทเธอรีนมีบางอย่างในสายตาที่ไม่สอดคล้องกับคำพูดเลยแม้แต่นิดเดียว ผมยังไม่แน่ใจว่าเขาโกหกเรื่องอะไร แต่ผมจะหาคำตอบให้ได้ ความจริงเริ่มเผยเงาแรก